สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมประเพณีบุญข้าวสากนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ บุญข้าวสากเป็นประเพณีการทำบุญที่จัดขึ้นเพื่ออุทิศส่วนบุญ ส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เช่นปู่ย่าตายายญาติพี่น้องลุงป้านาอานะคะ และเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์ นรกหรือสัตว์เปรต นิยมทำขึ้นในวันที่ 15 ค่ำเดือน 10 นะคะของทุกปีนะคะ
อีแม่ยาบุผ้ายาสุก ยาบุมีนางเอามาน้ำกันอะไรพาลูกพาหลาน แม่บุผ้า มาทั้งหมดอะไรพาลูกพาหลานมา อีแม่ขาวยาขาวยาขาว ยาคู่โอ้ยาคู่แล้วยา มาแล้วมาอยู่แล้วมาอยู่ มาแล้วยา
แม่ไอซิมา
แม่เงิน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 เด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อีพอคูณมาได้พอคูณ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มันจะแม่นอะไรมันให้มันต้องได้มันดังเจ้าคอย สัพเพกาเมจรูเปกิริสิขราตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตลุวนาคาเนเคหาวะตุหิเกเต วมาจยันตุ
นี่เป็นการนำอาหารทุกอย่างลูกหลาน ทุกคนก็จะนำอาหารมานะคะ แต่ละบ้านก็จะเอา นำอาหาร มารวมกันนะคะ แล้วก็ทำบุญเรียกหา ผู้ที่ล่วงลับมาแล้วให้มากินมาดื่มด้วยกันนะคะ ทุกคนจ๋าให้มาร่วมกินข้าวด้วยกันนะคะ พอถึงวันนี้แล้ววันรุ่งเช้าขึ้นก็จะไปทำบุญที่วัดกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการทำบุญรวมญาตินะคะเพราะว่าญาติพี่น้องก็จะอยู่ ต่างจังหวัดต่างอำเภอแบบนี้ค่ะ ต่างหมู่บ้าน ก็วันนี้ก็จะเป็นการรวมญาติได้มาเจอหน้ากันนะคะ นานๆก็จะได้มาเจอหน้ากันที พอได้ทำบุญถึง พ่อแม่ ตายายแบบนี้ก็จะได้เจอหน้ากันนะคะ ลูกหลานก็จะได้มาเจอหน้ากันค่ะ พอวันรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งก็จะเป็นวันพระพอดีนะคะ ก็จะไปทำบุญที่วัดอีกรอบนะคะ ทุกคน เป็นแบบนี้นะคะ การประเพณีของที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ อันนี้จะเป็นศาสตร์ลาวนะคะ ทุกคนจะเรียกศาสตร์ลาวกันว่าเบนตุ๊ดนะคะ ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวอีกประมาณวันที่ 24 25 ก็จะเป็นเบนทมนะคะ หรือว่าแซนโดนตาของชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ อันนั้นจะเป็น เบนทมนะคะ เป็นศาสตร์ใหญ่ค่ะ ที่สุรินทร์ก็จะมีเป็นศาสตร์น้อยแล้วก็ศาสตร์ใหญ่นะคะ หรือว่าเขาเรียกว่า เบนตูด ก็จะมีเป็นวันที่ 9 ถึงวันที่ 10 กันยายนนะคะ เบนทมก็วันที่ 25 ถึงวันที่ 25 วันที่ 24 ถึงวันที่ 25 กันยายน 65 นะคะ ทุกคน ก็จะทำแบบนี้ในทุกๆปีนะคะ ที่สุรินทร์ก็จะเรียกเป็นว่าแซนโดนตานะคะ แซนโดนตาก็จะเป็นประเพณีของ ชาวเขมร ในสุรินทร์นะคะ ก็จะทำตอนนี้ก็ที่บ้านน้อยก็จะมี2อย่างนะคะ เป็นแซนโดนตาน้อยแล้วก็แซนโดนตาใหญ่นะคะ เพราะว่า ก็จะมีเป็น ศาสตร์น้อยกับศาสตร์ใหญ่ ศาสตร์น้อย ก็จะเป็นศาสตร์ลาวนะคะ อันนั้นก็เป็นศาสตร์เขมรก็จะทำ2รอบนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะถึงวันก็จะมีการจัดเตรียม ห่อข้าวต้ม แล้วก็เตรียมอาหารนะคะ ก็จะมีอาหารตามที่ได้ เห็นกันเลยค่ะ ก็จะมีอาหารมากมายนะคะ ก็เหมือนว่าทำบุญหาเนาะ ก็จะเรียกถึง ผู้ ที่ล่วงลับไปแล้ว ให้มารับส่วนบุญสุกุศลนะคะ แล้วก็มา กินข้าวด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มมากมาย มีผลไม้ มีเครื่องดื่ม มีอาหารหวานคาวให้นะคะ ปีนี้ก็จะมีพิเศษหน่อย มีหมูหันให้ด้วยค่ะ